เข้าใจละเข้าใจละ ไม่ได้ปกตินะ สิบวิครับผม รอบนี้ไม่ผ่านก็ ก็เท่านี้แล้วแหละผ่านไม่ผ่านก็ต้องเท่านี้แหละวันนี้นะ เอานะ คูณหนึ่งนี้โคตรช้า บอกเลย มาเรามาแบบ slow motion กัน เดี๋ยวกันนะ กดรอเลย ไม่ต้องอลิเซียหรอก เฮ้ยจะออก speed ทำไม เสียเวลา ไม่ได้กระตุกแต่อย่างใดนะครับตอนนี้เป็นการ slow slow life มันออก speed ทำไม ออกเพลิน เคาน์เตอร์โหโคตรเสียเวลา อืมเน้นแบบ slow life สไตล์สล็อตสล็อต เคสี่เป้าพอดีฮะอลิเซียอีกรอบก็ได้ฮะ นี่ยูริไม่ต้องละมั้ง เพราะว่ากล้าต่อยน่าจะตายแล้วก็ใช้ เพิ่ม cooldown ของเอ่อ เสี่ยวน่าจะพอดี ยกเว้นมันจะเหลือสองตัวนะ โอเคติดคีโอ้ไม่ตายอีก โอเค เพิ่มไปนะครับเวฟสองน่าจะวนพอดี นี่พอดีแล้ว สวยเวฟแรกสวยนะ กด skill ดีขึ้นมันมันช้าไง อ่ะโอเคต้องวัดวัดว่าเขาไม่ออก ไม่ออกทะลุ buff นะ skill แรกนะ อืมสามเป้าหรือหนึ่งเป้าสามโอเคสามรอด สามรอดถ้าหนึ่งอะโดนเต็มเต็มเลย มาบอกรอยตายยากจริงจริง นี้ยูริก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเพิ่ม cooldown ยังไม่มานะทันอยู่ อย่างนี้เพิ่ม cooldown ก่อน อย่างนี้ต้องกล้าก่อนปะ คิว เอส ใช่ไหม กล้าก่อนจะได้วนมาไว โอเค
There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons,
โอ้ยังเหลืออยู่
but all I hear is your voice.
เพิ่ม cooldown ขาดช่วงมาเนี่ย
I know my limits, you can break me down, but
อยากเก็บยูริไว้ wave สุดท้ายนะฮะ
till the finish line. And I've been
จะหลุดมาสัก skill ไหม
minutes for quite some time now, just to see you again.
อืมออก speed อย่างนี้โดนหนึ่ง skill หรือเปล่า รอดอยู่
And I've been counting days to get away, to see
เอาออกแล้วมันมันมันช้าขึ้นมันจะคิดได้ละเอียดขึ้นนะ นี้พยายามจะถนอม skill awake ไว้ wave สามนะ ยกเว้นเอ่อ skill อลิเซียเนี่ยจะต้องกลางก่อนจบ เพิ่ม cooldown ไทโอไปฮะ ไทโอมจะตายก่อนมาวะ เกิดไปยังอ่ะ โอเค อืม แล้วเก็บ skill cooldown ก็เร่ง turn ไทโอไปสอง turn ไม่ใช่กลัวกด skill ไม่ทันกลัวงง สอง turn ใช่ไหมถ้าสอง turn พอดี โอเค สวยฮะ มีกันชิวโอเค skill แรกไม่ตายละ wave สองสวยใช่ โอเค โดนท่าหนึ่งฮิตฮะ ยังเหลืออีกหนึ่งฮิตฮะ โอเค สวยละแต่โดนเร่งอมตะไปแล้วนะ cooldown ห้ามหลุดละ มียัดเข้าไปฮะ ยัดไปเลยนะเผื่อไม่ตายนะฮะ น่าจะ น่าจะรอดแล้วล่ะ เพราะว่า skill เหลือเยอะเลย มาดีครับรอบนี้ เออลุ้นจิเป่งนะ งกใช้ท่ายูริก่อนได้ไหม แค่นิดนึง เอายูริบนก่อนดีกว่าป่ะ for sure บอกลีลาจังไม่ออกท่ากาดีเพราะมันมันเหลืออยู่ สาม skill นะฮะผมว่าพอนะ โหแต่เมื่อกี้ซวยฮะเพราะว่ามันโดนเร่ง turn ช็อตแรกจากเอสไปเนี่ย ยูชินหายเลย นี่ต้องเคลียร์ให้ได้อีกหนึ่งตัวเพื่อที่ว่าจะได้อลิเซียต่อ เนี่ยจะหลุดเองแล้วละใกล้ละ อย่าเพิ่งมั่นใจว่าผ่านแม่งล่วงไปแล้วน่ะ โหเราเพิ่ม cooldown ไม่ได้ช็อตนี้ เพิ่มไปลุ้นให้ไม่โดน spike แล้วกันนะ เพราะว่า spike ออกก็ลุ้นฮะถ้าโดนก็คือโดนตัวเดียว ถ้าสามเป้า สามเป้ายังกันได้ใช่ปะ โอเค ให้เสี่ยวรอดก่อน โดนใครครับ โดนยูริเหรอ ยูริตายเกิดนะไม่เป็นไร ใช่กดคูณสองเลยดีถูก ต้องเหลือเร่ง turn แทโอด้วยนะฮะเนี่ย สองท่า เพราะว่า ไอยูชินเราตายไปแล้ว ชุบมาเล่นน่าจะไม่ทันดังนั้นต้อง ต้องหวดให้จบฮะ เร่ง turn แทโอไปก่อนแล้วกันอะคาม่าน่าจะตายไปแล้วช็อตนี้ ก็ดึง step ออกมาชุบนะครับ โอเคเหลือตัวเดียวนะฮะ จริงๆใช้เวลาน้อยกว่ารอบก่อนๆด้วยนะฮะ เพราะนี่ไม่ถึงหกนาทีเลย
We lose ourselves, the spirit of things.
อืมคารินออกมายิง
Lose our sight,
โดนใคร
put our trust
ใครโดน
in things of this material world.
โอ้โห เดี๋ยวนะ
Fade away, yet we keep coming back.
คารินแข่งเป๊ก
Keep coming back, keep coming back,
นึกว่าคอมค้างที่ไหนได้กดคูณสองออกไง
keep coming back.
เดี๋ยวต้องไปตัดเป็นคลิปอีกนะโคตรยาว ออกน้อยไป finisher เรียบร้อยเย่ เอาคูณสองออก เกรียนมากคารินไม่ต้องชุบนะฮะ wave หนึ่ง wave สองสวยด้วยแหละ wave สามก็เล่นง่าย ไม่เมื่อกี้มันโดน spike ออกก่อนอยู่ดียังไงต้องโดน spike ออกเฮ้ยได้เลือดท็อปแต่กันห่วยนะครับ ควรดีใจไหมอ่ะ นะฮะ